มี Energy ไม่มีพลังไม่มีความคิดไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่เกิดเราค่ะที่ต้องถือว่า under มาตรฐานของ ที พี เอ็น มากเลย
ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร เราไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แอนบอกได้เลยว่าตอนนี้แอนยังไม่เห็นมีใครที่แอนอยากมอบมงกุฎให้เลย แล้วค่อนข้างจะอายด้วย
ดูจะเป็นตัวแทนใครได้ พลังอยู่ก็ไม่มี Energy ไม่มีพลังไม่มีความคิดไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่เกิดเราค่ะที่ต้องถือว่า under มาตรฐานของ ที พี เอ็น มากเลย
ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร เราไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แอนบอกได้เลยว่าตอนนี้แอนยังไม่เห็นมีใครที่แอนอยากมอบมงกุฎให้เลย แล้วค่อนข้างจะอายด้วย
ดูจะเป็นตัวแทนใครได้ พลังอยู่ก็ไม่มี Energy ไม่มีพลังไม่มีความคิดไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่เกิดเราค่ะที่ต้องถือว่า under มาตรฐานของ ที พี เอ็น มากเลย
ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร เราไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แอนบอกได้เลยว่าตอนนี้แอนยังไม่เห็นมีใครที่แอนอยากมอบมงกุฎให้เลย แล้วค่อนข้างจะอายด้วย